สวัสดีครับ วิดีโอนี้จะมาสาธิตวิธีการเปลี่ยน อันนี้จะเป็นอะไหล่สำหรับเปลี่ยนมือเปิดเบ้าประตูด้านในให้มันเป็นแบบเชือกดึง จะใช้ก็คือใช้ชุดเดิมเลยครับ ชุดเดิมแล้วก็ถอดสลัก ถอดสปริง ถอดแล้วก็ตัวยึด มันจะมีตัวยึดเหล็กสำหรับเปิดประตู อันนี้จะเป็นอะไหล่แต่งครับ วิธีใส่ก็ถอดเราจะต้องถอดตัวนี้ออกก่อน มันจะมีสลัก เขาเรียกสลักเกือกม้าครับตรงนี้ตัวหนึ่ง เราจะใช้คีมปลายแหลม ค่อยๆคีบออก ต้องค่อยๆเดี๋ยวมันกระเด็นออก หรือว่ากดลงก็ได้ครับ ค่อยๆใช้คีมปลายแหลม กดลงระวังกระเด็น โอเค นี่มันจะมีกิฟต์อันนี้ อันนี้ต้องเก็บดีๆครับ หายนี่หายากเลย เก็บเอาไว้ แล้วก็จะมีสลัก สลักก็จะดึงออกได้ครับ ระวังสปริงมันกระเด้งเวลาดึงสลัก มีสลัก แล้วก็สปริง นี่ที่ต้องใช้ แล้วก็ดึงออกได้เลยครับ แต่ตัวนี้ก็ต้องถอดด้วย ใช้คีมปลายแหลม ค่อยๆบีบครับ บีบ บีบนิดนึง แล้วก็ดัน ดัน มันก็จะหลุดตัวนี้ ตัวนี้เก็บไว้ ตัวนี้ก็เก็บไว้ใช้ได้ครับ เผื่อเบื่อตัวนี้ก็เอามากลับมาใส่เหมือนเดิมได้ นี่ก็เก็บไว้ อันนี้จะเป็นอะไหล่แต่งสำหรับเชือกดึง เอ่อ สำหรับ Civic อี เค ตัวสี่ประตูครับ จะเป็นแบบนี้ใส่แล้วก็จะเป็นแบบนี้ เท่เลย วิธีใช้ วิธีใส่ก็ได้อะไหล่ตัวนี้มาเราจะต้อง มันจะมีกิฟต์ล็อกสำหรับยึด ยึด เอ่อ ขาเกี่ยวที่ว่าเปิดประตู วางบนแนวนี้ครับ อันนี้สวมจากด้านในออก จะมีล็อกของมันอยู่ เรียบร้อยครับ ใช้ได้ เราก็มาใส่ได้เลยครับ จัดลง นี้ แล้วก็ใส่สลักให้โผล่มาหน่อยนึงครับ แล้วก็สปริง ก็ใส่ชุดเดิมเลยครับ ไม่ต้องมีอะไรเปลี่ยน ไม่ต้องมี ไม่ต้องแปลงอะไรเลย ก็กด กด กดสปริงลงไปครับ แล้วก็ดัน ดันสลักเพลา ดันจนทะลุอีกฝั่ง ถ้ารูมันไม่ตรงมันก็ไม่ทะลุต้องจับ ดีๆ โอเค ได้แล้ว ตรงนี้ก็จะมีที่ต้องใส่ก็คือสลักเกือกม้าครับที่เราถอดไว้แต่ทีแรก ตัวนี้สำคัญครับห้ามหายเลย แต่ถ้าหายก็หาซื้อได้ครับในแอปส้ม มีทั่วไปนี่ครับ แล้วก็ดัน มันจะมีร่องของมันอยู่ดัน ต้องจับดีๆ โอเค เสร็จแล้วครับ แค่นี้เลย ก็ใส่กับตัวรถได้เลย จะเป็นอะไร จะมีสีแดง เหลือง ดำ น้ำเงิน แล้วก็สีกรมท่าครับ สีอื่นๆก็ถ้าอยากได้ก็ สอบถามดูได้ ถ้าจัดหาให้ได้ก็ทำให้ได้ครับ โอเคครับ อันนี้ก็ เก็บไว้ครับ ถ้าเบื่อตัวนี้แล้วก็ใส่ตัวเดิมได้ ไม่เป็นไร นี่เออเดี๋ยวนี้ ใช้ได้เหมือนเดิมครับ แข็งแรง นี่ เวลาใส่และเวลาดึงก็นิ้วเกี่ยวนี่ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ